เผยภาพลูกสาวบุญธรรม ปุ่นปนัดดา คว้าเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ มาให้แม่ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มักจะออกมาช่วยเหลือสังคมอยู่เรื่อย บุ๋มปนัดดา วงผู้ดี ซึ่งใครได้ติดตามจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า บุ๋มนั้นนอกจากจะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนแล้ว เธอยังคงคอยอุปการะเด็กที่ยากลำบาก ส่งเสียเรื่องการเรียนชีวิตการเป็นอยู่อยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้ ปุ่มปนัดดาก็ยังได้ออกมาเผยเรื่องราวของนินุ่น ลูกสาวบุญธรรมคนที่เจ็ดที่ต้องการดูแลย่าพิการ พ่อแม่จากไป ซึ่งน้องนุ่นเป็นคนที่มีเด็กสู้ชีวิตมากๆ เดินทางไปกลับจากโรงเรียนเพื่อมาป้อนข้าวคุณย่า อีกทั้งในโรงเรียนช่วงเย็นก็ต้องออกไปขายของในตลาดเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ปัจจุบันน้องนุ่นได้โตขึ้นแล้ว แถมยังเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ โดยใน ไอ จี ของปุ่มปนัดดาก็ได้ออกมาเผย ผลการเรียนที่เธอภูมิใจในตัวลูกสาวบุญธรรมคนนี้มากๆโดยปุ่มปนัดดาได้เผยว่า แฮชแท็ก นีนุ่น ลูกสาวบุญธรรมที่จังหวัดลำพูน อวดเกรดการเรียน สามจุดศูนย์ศูนย์ ให้แม่บุ๋มภูมิใจ รักที่หนูเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน กตัญญู ดูแลย่า แต่ห่วงแผลที่หน้า ที่เกิดจากครูโหดเอาปากกาปักหน้าจนเลือดท่วม นั่นคือเหตุการณ์ที่บุ๋มต้องเข้าไปปกป้องเด็กคนนี้ เรื่องมันผ่านมาแล้ว เราแม่ลูกก็อโหสิกรรมไปแล้ว แต่แม่บุ๋มไม่รู้จะรักษาหน้าที่เป็นแผลยังไง ใครมีวิธีแนะให้หน่อยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนเป็นแม่เลยก็ว่าได้ ที่มีลูกสาวบุญธรรมคนเก่งและขยันขนาดนี้ แถมยังเป็นเด็กดีมากๆเลยด้วย